สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ท่านอ้น ตะเวนไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังเดินทางถึงไทยท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้นะครับเป็นเรื่องราวของท่านอ้น เปิดใจในฐานะสามัญชน รู้สึกตื้นตันใจ ยังมีคนจำได้ท่านผู้ฟังครับ ท่านอ้นถึงเมืองไทยทำกิจกรรมหลายอย่าง ทั้งไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดใจหลังจากการกลับบ้านเกิด หลังจากไปกว่า 27 ปี ระบุถึงจากไปนานแต่ยังใช้ชีวิตเป็นคนไทย ยังกลับมาในฐานะสามัญชน รู้สึกตื้นตันใจ ยังมีคนจำได้มาต้อนรับอบอุ่น ท่านอ้นอายุ 42 ปีเดินทางกลับประเทศไทย เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 หลังเดินทางถึงเมืองไทยท่านอ้น ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างในกรุงเทพมหานคร เริ่มจากเดินทางเข้ากราบสมเด็จพระสังฆราชณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สักการะศาลหลักเมือง ก่อนเดินทางไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา ส่วนวันที่ 8 สิงหาคม ท่านอ้นได้เดินทางไปไหว้พระพิฆเนศ บริเวณแยกราชประสงค์ ก่อนเดินทางไปมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ บ้านแห่งความหวัง หรือชุมชนกองขยะอ่อนนุช ซอยอ่อนนุช 88 แยก 10 ไทยรัฐรายงานว่า ท่านอ้นยังได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงการที่กลับมาเมืองไทย ในครั้งนี้โดยว่า อยากจะเยี่ยมบ้านเพราะไม่ได้กลับประเทศไทยมาแล้ว 27 ปีแล้ว อยู่เมืองนอกก็ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเป็นคนไทย เป็นคนส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในต่างแดน ให้เขารู้ว่าวัฒนธรรมของเรา มีเสน่ห์ขนาดไหน และก็เป็นสมบัติอันล้ำค่าของเรา อยากจะกลับมาเมืองไทยเพื่อเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมของเรามากขึ้น เพื่อนำไปเผยแพร่ในต่างแดนต่อไปครับ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก อยากจะมาวัด มาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มากราบวัดพระแก้ว ศาลหลักเมือง ก็สำเร็จตามที่วางแผนไว้เท่านี้ครับ ท่านอ้นกล่าว พร้อมเผยความรู้สึก ในการได้มาเยือนบ้านเกิดเมืองนอนเป็นครั้งแรกอีกว่า รู้สึกตื้นตันใจ เพราะว่าได้รับความอบอุ่นจากชาวไทย และก็ไม่นึกเลยว่ายังมีคนจำได้ หรือว่ายังมีความรักให้กับเราอยู่ ผมไม่ได้กลับมาในฐานะอะไรเป็นพิเศษ กลับมาในฐานะสามัญชนคนธรรมดา แต่ยังมีคนมารับและมาดูแลอย่างอบอุ่น คราวนี้ไม่กี่วันนะ แค่7 วัน เพราะยังมีภารกิจที่เมืองนอกอยู่อีกเยอะ ก็หวังว่าจะได้มาอีกเร็วๆนี้นะครับ ท่านอ้นกล่าว ขณะเดียวกัน เฟซบุ๊กส่วนตัวของท่าน ก็ได้ถ่ายภาพนั่งในรถตุ๊กๆอยู่ริมถนน รอบเกาะรัตนโกสินทร์ มีผู้คนมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่ต่างยินดีที่ได้เห็นท่านอ้นในเมืองไทย พร้อมกันนี้ได้โพสต์ภาพเยี่ยมเด็กๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ขณะเดียวกันเฟซบุ๊กมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพโดยระบุว่า ท่านอ้น ท่านชายวัชรเรศ มาเยี่ยมเด็กๆมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ท่านชายวัชรเรศให้ความเมตตามาเยี่ยมเด็กๆบ้านแห่งความหวัง ในความดูแลของมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนาราธิวาสราชนครินทร์ โดยมีนางจินตราภาหิมะทองคำ ประธานกรรมการมูลนิธิ และนางศิรดารัตติกันภูมิ ผู้จัดการมูลนิธิให้การต้อนรับ ท่านอ้นได้กรุณาเยี่ยมเด็กๆในห้องเรียนอ่อน เด็กกลางเด็กโต พร้อมทั้งพูดคุยทักทายเด็กๆอย่างใกล้ชิด และรับฟังการดำเนินงานของมูลนิธิ การช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ยากจน ด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก ท่านอ้นยังให้ความเมตตาบริจาคเงินช่วยเหลือเด็กๆ พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่คณะทำงาน มูลนิธิมุ่งมั่นทำงานช่วยเหลือเด็กๆต่อไป มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ได้ดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กที่ขาดโอกาสมากว่า 42 ปี โดยมูลนิธิมีบ้านเด็กอ่อนจำนวน 4 แห่ง ได้แก่บ้านแห่งความหวัง บ้านสมวัย บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่ และบ้านศรีนครินทร์ ในการดูแลเด็กวัย 3 เดือนถึง 5 ปีที่ขาดโอกาส โดยผู้มีจิตเมตตาสามารถมาเยี่ยม แล้วก็มาเลี้ยงอาหารเด็กๆ ในความดูแลของมูลนิธิโดยติดต่อได้ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมในพระอุปถัมภ์ท่านผู้ฟังครับ ท่านอ้นให้สัมภาษณ์ฝันเป็นจริง 27 ปีได้กลับไทย ไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย ท่านอ้นให้สัมภาษณ์ฝันเป็นจริง 27 ปีได้กลับไทย ไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย ท่านอ้นเปิดใจผ่านสื่อต่างประเทศ ฝันเป็นจริงได้กลับไทย หลังจากไปนาน 27 ปี ไม่เคยลืมว่าเป็นคนไทย รู้สึกตื้นตันและสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ อยู่เมืองนอกมานาน แต่ไม่เคยลืม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ